วีระคาร์เซอร์วิสครับ HONDA CITY ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ยกมาจากเพชรเกษม เดี๋ยวเปิดดูเลยอาการสายพาน CVT เริ่มขาดแล้ว สายพาน CVT เริ่มขาดนะ เริ่มฉีกขาดนะครับ อันนี้ยกมาจากเพชรเกษม ลูกค้าไม่ประสงค์ขับมานะครับ เรามีรถยกรถสไลด์ไปรับนะครับ อ่าออกมาแล้ว เดี๋ยวดูสภาพเป็นไงนะ สภาพเป็นยังไง อ่า หล่นมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เริ่มฉีกขาด เริ่มฉีกขาด แบบนี้ สายพานเริ่มฉีกขาดนะนะเริ่มฉีกมาเป็นบางชั้นแล้วนะครับ อันนี้ยังยังขาดไม่หมดนะยังพอขับได้รถยังเคลื่อนตัวได้นะครับ ถ้าขาดหมดนะ ถ้าขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสายพานตัวนี้นะ ส่งกำลังไม่ได้นะรถขับไม่ได้นะครับเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับอันนี้ยังยังขาดไม่หมดนะนะเริ่มฉีกขาดเท่านั้นนะครับ ถ้ายังขับได้นะรีบขับมาเข้าอู่เลยครับเปลี่ยนสายพาน CVT นะ นะครับถ่ายน้ำมันเกียร์พบเศษเหล็กเศษสายพานติดน็อตถ่ายออกมานะ ถ้าขับได้รีบขับมาอู่เลยนะมาวีระเลยก็ได้ครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ก่อนที่จะขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องขึ้นรถสไลด์มานะขับไม่ได้เลยนะครับ นะครับ จะจัดการให้ครับ วันเดียวเสร็จนะรอรับได้เลยเปลี่ยนสายพาน CVT Honda นะตระกูล Honda ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT หรือซ่อมทั้งใบวันเดียวเสร็จนะรอรับได้เลยนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาถอดเซ็นเซอร์มาดู อ่าเดี๋ยวดูเซ็นเซอร์เลยนะขาดไม่ขาด ถอดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ CVT นะครับ เพราะอันนี้ไฟหน้าปัด ไฟเกียร์กระพริบนะ ไฟบอกตำแหน่งนะครับ กระพริบไม่บอกตำแหน่งอ่านไม่ได้นะครับ จะไปงัดปลายงัดปลายแตก แทนที่จะเก็บหลักฐานไปงัดให้มัน มาดู อ่ะ อ่าเซ็นเซอร์ยังดีอยู่นะจะได้ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับยังไม่แตกนะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดรอบ CVT วัดรอบการหมุนของสายพาน CVT ของหม้อ CVT นะ นะครับ บางทีก็โดนสายพานตวัดโดนฮะแตกร้าว นะครับอะไรมีนะอะไรมีเปลี่ยนแต่อันนี้ไม่ต้องคันนี้ไม่ต้องนะอันนี้อะไร อ่าอันนี้เซ็นเซอร์ไม่แตกนะครับไม่ไม่แตกใช้ได้นะครับ เอาเลย